ครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
เอา
สวัสดีครับ
เอาตัวเรา
เป็นเป็นจังไหนก็คุณพ่อประวัติอยู่นี่ คุณพ่ออยู่กับบ้านนี้เลยบ่ครับ
อยู่กับบ้าน
มันได้เสียวนี่
ปีน้ำท่วมหลวงนี่ห้วยมัน
ท่วมหมดแล้ว
ท่วมเบิด
ยังนู่นอยู่
นอนตะกอยว่างคนน่ะ
เออแม่นครับ
ขี่เงื้อมาโดดดวดโดดพุ่นจอดพุ่น
แปรลั่นสางเข่า
เออพุ่นแล้ว
ครับผม โอ้ให้ว่าหมองนี่ตั้งเป็นโน่นอยู่แบบนี้เลยบ่ครับคุณพ่อ
โน่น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 
ครับ
จัก
โน่นโบราณบ่ได้ถมเลยหยัง
ครับ
ปลาอยู่แดงแต่ว่า
ปลาไผ่หุ่นเด้อตะกี้บนป่านี่เด้นี่
โอ้ยปลายุ่งปลาสร้างพุ่นล่ะตะกี้ ปลาดูปลาดีนะพุ่นล่ะ
ปลาแดงปลาไผ่ใหญ่
โอ้ยยุ่งสร้างพุ่นล่ะเนาะเออไม้ตะกี้มันเบิดนั่นแหละคนเราไม่ไง เบิ่งต้นแดงต้นลุก เงามันหักยังอยู่โน่นยังยังอยู่เนาะไปไถไปยังพ่ออยู่
ที่บ่คดเอา
โอ้ยหักไม่ดูไม่จัง
ไม่ยุ่งนะ
แล้ว
โน่นโน่นโน่นเขาก็วนไปไปกันมา
ตะกี้ก็จานไปแจเหื่อเหื่อจักไว้เอาก็บอกมาขายบ่ แลนมาพุ่นเขาบ้านหลอนพุ่นน่าเขาว่างแลนมาพี่อ้อมพี่ดิ นู่นนี่บ่ท่วม
ครับผม
บ้านนี้ตะกี้มัน ปีศูนย์ปีหลายๆเคยท่วมมาวาง
ท่วมไปพุ่น ท่วมหน้า
ท่วมรสชาติวันละเสียวนี่เขาจะมาอยู่โน่นนี่แหละสังคมนี่ท่วมฮอตฮอตตลาด น้ำตะกี้เลย
ครับ
เขาจะมาอยู่โน่นนี่นะ
ครับผม
สมัยโน่นโบราณสังคมตลาดท่วมนี่
เลยว่าสวม
แม่นว่าตา
สวม
ตลาดท่วม
สวม
เออมันอยู่โน่นนี่
ว่ากูเลยว่าเนาะเยอะๆกูบาป
ตะกี้เขาว่าโน่น
ตู้เหลา
โน่นโน่นเผาผีโน่นผี เผาผีบาดนี้อ๋อลองโน่นผีเป็นว่า
ฝังตัวว่า
เขาเพียกเขาเพียกกันนะ
มันคือ
คนมาคนไทยมา
แถวโบราณจักลิ้น
คนลูกเข้ามาว่า บ้านโน่นดอนผีตะกี้เผาผีโน่นเผาผี
ลิ้นกันมันเป็นขยะบ่เบิ่งคือแขว
คนเวียงจันทน์มาพักที่นี่แม่นบ่
คือคือไผเจคือไม่ไม่ตู้เบ้า
โน่นนี่
เออ
โน่นแหละ
มาจากเมืองนอก
เออโน่นโน่นตัวเบ้าคนโน่นยายเบ้า
มามาพักนี่
เออ
บาดนี้พักแล้ว มีจากโน่นนี่ ออกไป พุ่น ก็จะออกมางามน้ำแกงขวมนี่
ข้างมือนี่
บาดนี้ มันเป็นทางเกียน
เออ
เลาะไปหน้าบัญชีหน้าบัญชี
แม่มันที่เฮามานี้เออ
นั่นละนั่นคือพวกมันงอไป
ดินใต้เพียงของเขาจิ
ตะกี้ตัวนี้เป็นเด็กน้อยใส่เบ็ด ใส่เป็นนั่นน่ะ
คือยายมาบอกมือเลยนะ
น้ำติ่งแกง
พอเรามาอยู่ภาคมาอยู่นี้แล้วว่า ยาย มันมันขายใช้ก็บอกอีหยังกับคนมาต้นแล้วใช้คนมา หรือทักทายนอนหรือสาว
ไอ้สิคิดว่าอีหยัง
เกิดก้อนกูก็ว่าแล้วยาย
ตะกี้ไอ้สิคิดว่า
โอ้จนป่านนี้เนาะ
โอ้
คุณพ่อได้จักปีแล้วครับบัดนี้ขออนุญาตครับ
เขาแปดสิบแล้ว
สิเข้าแปดสิบแล้ว ก็เห็นเป็นอยู่จังซี่เห็นบ่ครับโน่นจังซี่เลย
เป็นนนจังซี่ละ ข้าเจ้าก็
ตะกี้ตะกี้มันบ่แปลน
ข้าเจ้าว่านังบ่เป็น
ครับ
ตัวเราตัวเราเป็นคนซื้อ ที่แรกซื้อ
ตัวเราเป็นผู้มาสร้างบ่ได้ซื้อ
บ่ซื้อดอก บ่ได้ซื้อดิตัวเรา
เออเรามาจับเอาซื้อได้ตัวเราน่ะ
โอ้คือมันแต่ก่อนจับจองบ่มีเจ้าของแมันบ่ครับ
ดิ
บ่
บ่ เราเราบ่ได้เราก็มาถากมาถางแดกหน่อย
เราเป็นเจ๊กนะเจ๊กเรา
ตัวเรา
มาเรามายึด
ถากได้แล้วบัดแล้วก็เราก็
โน่นนี่เบิดนั่นแล้ว
ลองดูเรา เหือเหือหางใหญ่ๆยาวๆบักใหญ่พุ่น เราเอาเซิ้นพุ่นน่ะเซิ้นเจ้าเจ้าที่อยู่นี่
ครับผม
เข้าไปบ่อใต้พุ่นน่ะ
แล้วเรามาเฮ็ดอยู่เนาะ
บ่อใต้ก็บ่ทันได้เป็นหยังเด้ที่
แต่ก่อนบ่ครับ
เออ บ่เรา ถ้าเรานี่เราก็เซิ้นเข้าไปบ่อใต้นี่
นี่เรียกว่า
บ่อใต้นี่ก็
ลอตเตอรี่
ไปเบิ่ง
บ่มีหยังดิ
หกห้า
บ่มีหอมีห้องดิบ่อใต้ตะกี้อะเออ
ครับผม
ตะกี้ หมูป่าแล่นน้ำแรงน้ำ แล่นอยู่เลาะหอหอ หอบ่อใต้นี่ โอ้ยตัวนี้แล่นน้ำแล่นน้ำหมูป่าเขาเจ้า
นี่ว่าใต้บ่งนี่เขาเจ้าต้มเกลือไว้ยามมันตีขี้ขาควายพุ่นเด้อเลี้ยงแล้วมันแต่น้ำบ่
ดาวไว้ อยู่นี่บ่ได้
บ่แล้วโว้ยบ่ได้ฮู้เรื่องหรอก
มีแล้ว ต้มเกลือใส่
เวลามาต้มเกลือนี่บ่ครับ
ต้มเกลือที่บ่ใต้ทำนี่
ต้มเกลือบ่อใต้
ตีขี้ไว้ซั่นน่ะยามเลี้ยงควายก็เลี้ยงควายพุ่นเด้อตีขี้ขึ้นใต้เรื่องเนาะยังไม่ไปตีได้บัดนี้ ลูกตุ้มมันเลยค้ำไปอยู่กันซื่อๆ
อืม
ตะกี้ก็บักโป้เนาะตะกี้มา
โอ้ยนอนผมดีแล้วซุมนี่บ่เกลือ
ครับสาเหตุที่เพิ่นห้องบ่อนี่เป็นบ่อเกลือแม่นบ่ครับแรก
บ่เกินตัว
เออบ่เกลือ เกลือเกลือบนเกลือตักมาต้มดอกเกลือขี้ท่า
ๆรุ่นขูดแล้วมาอั่น
เออขูดแล้ว
เออเออ
ใส่เสาใส่หยังนี่บ่ครับ
มาต้มเออมาแช่มาแช่เอาน้ำมัน
เออยัดเอายัดเอา
แซ่แซ่เอาน้ำใ
ซะก่อนจะต้ม
เอา
ส่เสาแซ่เอาน้ำ
น้ำ
อืม
น้ำเกลือมาแช่เอาน้ำ
เกลือกีท่าเกลือเฮาตะกี้เกลือคั่น
มันขาวจนพูนเนาะว่ามันเพียง